5 ราศีดวงพุ่ง การเงินเด่น ยิ้มรับทรัพย์ ผลประโยชน์โชคลาภจะได้สมใจ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงพุ่ง การเงินเด่น ยิ้มรับทรัพย์ ผลประโยชน์โชคลาภจะได้สมใจ ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การงาน แต้มบุญเริ่มทำงานแล้ว ชาวราศีเมษจะเริ่มมองเห็นหนทางแห่งความสำเร็จแล้ว แม้ว่าชีวิตในช่วงนี้จะวุ่นวุ่นอยู่บ้าง แต่ก็เป็นความวุ่นวายเล็กน้อยเท่านั้น การเงิน ดวงการเงินยังเข้มแข็ง รายได้ยังมีเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ก็ต้องตั้งป้อมรับพายุรายจ่ายที่กำลังเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน การงาน ความเจริญก้าวหน้ามาเยือน ความสำเร็จสมหวังจะเกิดขึ้นแน่นอน หากคุณทำงานหรือติดต่องานใดในช่วงนี้ จะมีโอกาสสมหวังมาก แนะนำให้คุณหมั่นไหว้พระสวดมนต์เพื่อเสริมดวง การเงินข่าวดีจะเข้ามา เงินก้อนผลประโยชน์และโชคลาภจะเข้ามาแบบเต็มที่ในช่วงนี้ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การงาน มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องการงานเกินกว่าที่คาดหมาย หากใครทำงานประจำจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจตอนนี้จะมีโอกาสได้ขยับขยายกิจการ มีโอกาสก้าวหน้าเกินใจฝัน การเงินดวงกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีมาก คุณจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้จากทุกทิศทาง รายได้มาไม่ขาดสาย ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกัน การงาน ดวงการงานถือว่าดีมาก ดวงพุ่งทะลุกราฟ เหมือนช่วงนี้แต้มบุญทำงาน เพราะไม่ว่าจะทำงานไหนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินคาด แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง การเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ เงินทองหลั่งไหล รายได้เข้ามาเรื่อยๆ หากวางแผนดีๆ ก็จะทำให้สร้างฐานะได้เร็วขึ้น ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงาน หน้าที่การงานของชาวราศีพิจิก มีแนวโน้มที่จะปังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานแนวไหนก็มีโอกาสสำเร็จไปถึงฝันได้ แถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วย การเงินดวงดีไม่มีผิดหวัง ชาวราศีพิจิกยังหารายได้เข้ากระเป๋าได้มาก หากคิดจะลงทุนควรเน้นแบบระยะยาว เพราะจะได้ผลดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ